มีสุขภาพดีมีรายได้เข้ามาอีกนั่นหมายความว่านอกจากโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของโรคที่เกิดจากทางเศรษฐกิจก็คือโรคชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าโรคซับจางครับวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของ Global One ก็จะทำให้ทุกท่านนะครับมีรายได้เข้ามาเมื่อท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะครับใช้ดีและบอกต่อครับอย่าอุบไว้คนเดียวครับ เมื่อท่านบอกต่อไปท่านก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะกินฟรีนะครับกินถูกลงกินฟรีแล้วก็กินมีรายได้กินแล้วได้ไปท่องเที่ยวฟรีหรือว่ากินแล้วมีรถใหม่ขับฟรีดีไหมครับแบบนี้ดีแน่นอนครับเพราะว่าบริษัทได้เอา 60% จากราคาของสินค้าครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้มาจัดสรรปันส่วนให้กับองค์กรนะครับซึ่ง จะทำให้คนที่บริโภคสินค้าหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยได้มีรายได้เข้ามานะครับหลายทางมากเลยนะครับซึ่งบางท่านบางคนอาจจะทำเป็นธุรกิจก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับหรือว่ากินดีบอกต่อบอกต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะ มีรายได้ละโดยเริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับท่านวันนี้นะครับถ้าท่านเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นสินค้าทั่วไปนะครับเราไปซื้อสินค้าเราก็ต้องซื้อราคา 100% ใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับบริษัทได้เอา 60% เนี้ยมา จัดสรรให้ท่านนะครับเพียงแค่ท่านสมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของเราก็รับไปละนะครับ20ถึง 35% เลยนะครับในส่วนลดนะครับในการสินค้าของเรานะครับตรงนี้นะแล้วก็เมื่อท่านเอาไปจัดจำหน่ายหรือว่าไปบอกต่อคนนั้นคนนี้ก็มีกำไรในส่วนต่างตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อท่านใจดีบอกต่อไปอีกก็มีรายได้เข้ามานะครับแล้วก็กินถูกลงกินฟรีกินมีรายได้ครับกินได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนั่นเองนะครับซึ่งรายได้มาจากทางไหนบ้างครับเราไปดูกันเลยนะครับว่ารายได้มาจากทางไหนแน่นอนที่สุดนะครับถึง6ทางเลยนะครับอันแรกคือรายได้มาจากค่าแนะนำครับสูงสุดถึง 70% เลยครับวันนี้ครับถ้าท่านใช้ดีและบอกต่อกับ คนที่ท่านรักท่านรู้จักหรือว่าในเครือข่ายของท่านไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram นะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับปากต่อปากแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาซื้อนะครับโอเคท่านก็ได้กำไรหรือว่าเขาสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากท่านนะครับเขาซื้อในราคาเดียวกับท่านกับบริษัทเนี่ยบริษัทก็ถือว่า <coughs> ท่านได้แนะนำให้คนให้กับบริษัทแล้วนะครับแล้วก็บริษัทก็ได้ขายสินค้าบริษัทมีกำไรบริษัทก็ มีโบนัสค่าแนะนำให้กับท่านนะครับซึ่งรายได้ตรงนี้นะครับก็จะแตกต่างกันกับการว่าจะมีรายได้สูงสุดเท่าไหร่ยังไงนะครับตรงที่สูงสุดก็คืออยู่ที่ 70% ครับ ส่วนรายได้ข้อที่2ครับเป็นรายได้จากการขยายงานครับเมื่อวันนี้ท่านแนะนำอย่างน้อย2คนแล้ววางสายงานซ้ายขวาไปในลักษณะของ binary แล้วก็ถ่ายทอดวิธีการลงไปให้เขา ขยายงานต่อเนี่ยนะครับเราก็จะมีรายได้จากการจับคู่เนี่ยนะครับถึง 20% เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อเขามีรายได้ในการจับคู่ท่านก็จะมีรายได้แมทชิ่งเข้ามาด้วยเป็นค่าลิขสิทธิ์เมื่อเราสร้างคนให้ประสบความสำเร็จเราก็ยิ่งมีรายได้เข้ามาครับแล้วก็เมื่อเรามีตำแหน่งสูงขึ้นมานะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทครับบริษัทก็จะมี 3% จากกำไรของบริษัททั่วโลกมาเป็นโบนัสประจำตำแหน่งให้กันเลยนะครับแล้วก็พาท่านท่องเที่ยวต่างประเทศครับแล้วก็มี รถนะครับให้กับท่านเลยนะครับเป็นเงินผ่อนรถให้กับท่านท่านจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงยังไงก็แล้วแต่ครับเริ่มต้นจากเดือนละ 10,000 บาทจนถึงเดือนละนะครับ 100,000 บาทด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นรางวัลชีวิตให้กับท่านนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับรายได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นรายได้จากการซื้อซ้ำด้วยท่านสามารถที่จะมีรายได้จากการซื้อใช้สินค้านะครับ ขวดต่อไปอีกด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เข้ามาสูงสุดถึง 75% เลยทีนี้เรามาดูกันว่ารายได้จากค่าแนะนำได้ยังไงครับแน่นอนที่สุดนะครับเมื่อท่านสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ1ขวดที่ท่านซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่10คะแนนนะครับมีมูลค่าอยู่10คะแนนเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อเราซื้อนะครับมันก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะครับในการทำธุรกิจของเราเริ่มต้นจาก2ขวดครับแพ็กเกจ20คะแนนเขาเรียกว่าเป็น Silver Director ครับเราซื้อ2ขวดเข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจได้ละนะครับเป็นตำแหน่ง Silver ครับแต่ถ้าซื้อในรหัสตัวเองนะครับอยู่ที่4ขวดก็เป็นตำแหน่ง Gold ครับเพิ่มขึ้นเป็นอัปเกรดเป็นตำแหน่ง Gold นะครับอยู่ที่40คะแนนครับถ้าเป็น80คะแนนก็เป็น Platinum ครับหรือว่า8ขวดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Diamond ล่ะครับ Diamond เป็นตำแหน่งสูงสุดนะ Diamond Director เนี่ยก็คืออยู่ที่120คะแนนครับ12ขวดนั่นเองอันนี้คือท่านสามารถที่จะเลือกลงทุนกับธุรกิจของเราได้นะครับอยู่ที่ท่านต้องการนะครับอาจจะเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนก็ได้หรือว่าเริ่มต้นจากใหญ่เลยก็ได้แล้วแต่นะครับอยู่ที่ความต้องการของท่านและแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้นะครับขนาดของการลงทุนแตกต่างกันก็ทำให้นะครับรายได้แตกต่างกันด้วยนะครับรายได้ Silver ครับ 30% เมื่อท่านไปแนะนำเพื่อนนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่สมัครเข้ามาแล้วเขาซื้อสินค้าแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ครับท่านมีรายได้ 30% ของ สินค้าที่เขาซื้อมานั่นเองนะครับของคะแนนสินค้านะครับแล้วก็เมื่อเขาไปแนะนำต่อชั้นที่2ท่านได้อีก 10% ครับรวมเป็น 40% นะครับส่วน Gold ครับเพิ่มเป็น 40% บวก 10% เป็น 50% ครับส่วนแพลตินัมก็50บวก10ก็เป็น60ครับแล้วก็ Diamond ครับสูงสุดเลยก็คืออยู่ที่60บวก10ก็คืออยู่ที่ 70% นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้นะครับที่จะเข้ามาหาทุกท่านนะครับสามารถที่จะเลือกเริ่มต้นในการลงทุนได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ภายหลังได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่สามารถที่จะเลือกนะครับลงทุนได้นั่นเองนะครับและการคำนวณก็ง่ายๆครับอย่างเช่นถ้าท่านเป็น Silver ครับท่าน ไปแนะนำเพื่อนเป็น Diamond Director นะครับซึ่งเราสามารถแนะนำคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเราได้ซึ่งบริษัทก็จะมี 30% ให้ของ120 PV ครับแล้วก็คูณ30 บาทเข้าไปก็คืออยู่ที่ 1,080 บาทครับนั่นหมายความว่าเราแนะนำ Diamond 1คนถ้าเราเป็น Silver เนี่ยเราก็มีรายได้ 1,000 กว่าบาทละนะครับแต่ถ้าเป็น Diamond ล่ะครับก็จะมีรายได้ถึง 60% เลยเพราะฉะนั้น 60% ของ 120 PV ก็คืออยู่ที่ 2,000 นะครับ160 บาทนั่นเองนะครับเราแนะนำ1คนก็ 2,160 นะครับแนะนำ10 คนก็คูณ 10 เข้าไปเลยนะครับเป็น 21,600 เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าเกิดแนะนำตำแหน่งไหนก็มาก็ได้ 60% นะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รายได้ส่วนที่2ครับเป็นรายได้จากค่าแนะนำหรือว่าการขยายงานครับวันนี้เราแนะนำเพื่อนอย่างน้อย2คนวางสายงานซ้ายขวาออกไปครับเราก็สามารถที่จะมีรายได้จากการขยายเครือข่ายแล้วนะครับโดยที่เรามียอดส่วนตัวอยู่ที่2ขวดหรือว่า20คะแนนครับบริษัทก็จะมี 20% ให้โดยที่บริษัทได้เอาสายที่อ่อนที่สุดกับสายแข็งหรือว่าซ้ายขวาเนี่ยมาเปรียบเทียบกันครับทำ balance กันนะครับโดยที่เราจะตัดยอดจากสาย คะแนนที่มันเท่ากันสูงสุดเลยนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือคะแนนสูงสุดของสายอ่อนนั่นเองนะครับก็อย่างเช่น 3,000 กับ 7,000 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสูงสุดก็คืออยู่ที่เท่าไหร่ครับก็คืออยู่ที่ 3,000 นะครับก็ตัดออกไปแล้วคูณเปอร์เซ็นต์ 20% ให้กับท่านเลยนะครับแล้วก็คะแนนที่เหลือในสายแข็งทำไงครับก็เก็บไว้ในวันรุ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการคำนวณทุกวัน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 นะครับวันไหนมีสายอ่อนเท่าไหร่ก็ตัดออกไปนะครับเหลือสายแข็งมีคะแนนเท่าไหร่ก็เก็บเอาไว้วันคำนวณไว้วันรุ่งขึ้นอีกอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถมองเห็นรายได้ของเราทุกวันเลยแล้วก็จะเก็บเงินตรงนี้ไว้ในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็ท่านสามารถเอาเงินก้อนนี้นะครับไปแลกซื้อสินค้าก่อนได้ภายใน7วัน 1-7 นะครับก็เป็นรอบที่1นะครับสามารถที่จะไปแลกซื้อได้เลยแล้ววันที่8ก็ตัดยอดแล้วก็โอนให้ท่านวันที่14ครับ8ถึง14ก็รอบที่2นะครับในเดือนเนี่ยก็คือก็สามารถที่จะแลกซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะโอนตัดยอดวันที่15นะครับโอนให้วันที่21ใหม่เพราะฉะนั้นรายได้ของเรานะครับจะเข้าบัญชีทุกๆอาทิตย์นะครับเข้าบัญชีท่านเลยนะครับเข้าทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ท่านมีรายได้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เข้ามานะครับแล้วก็คำนวณให้เห็นทุกวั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 นครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับรายได้ในแต่ละวันแต่ละวันก็จะแตกต่างกันอย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านมีรายได้นะครับ 3,000 3,000 PV ตลอดก็จะมีรายได้วันละ 10,000 18,000 18,000 18,000 ทุกวันเลยถ้าเกิด1เดือนก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 500,000 กว่าบาทละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จะสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับถ้าเราสนับสนุนให้เพื่อนเรานะครับมีรายได้ข้อที่2ครับเราก็จะมีรายได้โบนัสแมทชิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสูงสุดถึง 40% เลยนะครับโดยที่นะครับท่านนะครับ จะมีรายได้นะครับเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งเหมือนกันครับใครที่มีตำแหน่ง Silver นะครับรับ2ชั้นครับ1ชั้นชั้นที่2กับชั้นที่1นั่นเองอยู่ที่ 10% นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโกขึ้นไปก็ได้เพิ่มอีก2ชั้นเป็นชั้นที่3ชั้นที่4 5% ครับถ้าเป็นแพลตินัมก็ได้ชั้นที่5ที่6เพิ่มเข้ามานะครับเป็น6ชั้น แล้วก็ชั้นที่5ที่6ก็ได้ 3% ไปนะครับและชั้นที่7ที่8ก็เป็นตำแหน่ง Diamond เป็นต้นไปครับได้ละอีก2นะครับรวมแล้วก็คืออยู่ที่ 40% เลยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จะเข้ามานะครับใน การที่เราสร้างคนให้ประสบความสำเร็จครับและแน่นอนที่สุดนะครับเมื่อเรานะครับ มีรายได้นะครับจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นต่างเปอร์เซ็นต์ต่างหากนะครับจากที่รายได้ของเพื่อนเรานะครับไม่ใช่ว่าจะไปแบ่งจากรายได้ของเพื่อนมาไม่ใช่นะครับเป็นรายได้ที่บริษัทเพิ่มขึ้นมาต่างหากเลยนะครับอันนี้ตามชั้นที่ท่านจะได้รับนะครับและรายได้ข้อที่4ครับเมื่อท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงครับก็คือตำแหน่ง Silver Star เป็นต้นไปครับบริษัทมี 3% จากเครือข่ายทั่วโลกครับเป็นกำไรของบริษัทตัดมาเลยครับมาเป็นโบนัสประจำตำแหน่งให้โดยที่ท่านจะเป็น Star ได้ก็คือต้องมีสายละ 10,000 คะแนนครับซ้ายขวานะครับ 10,000 คะแนนในเดือนนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถขึ้นเป็น Silver Star ได้แล้วนะครับ Silver Star ก็รับ 0.5% ครับ จากเครือโลกนะครับแล้วก็ Gold ก็เพิ่มมานะครับเป็นอีก 0.5% แล้วก็เป็นแพลตินัมก็เพิ่มมาอีก 0.5% แล้วก็เป็น Diamond ก็เพิ่มมาอีก 0.5% ส่วน Crown Star ครับรับเพิ่มมาอีก 1% รวมทั้งหมดก็คือเป็น 3% เลยอันนี้คือเป็นรายได้จาก All Sale นั่นหมายว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ ซื้อสินค้าเข้ามานะครับบริษัทได้ขายสินค้าบริษัทก็จะตัดมาทั้งหมดเลยนะครับกำไรของบริษัทตรงนี้ก็ถึง 3% เลยนะครับแล้ว ก็มีรางวัลนะครับท่องเที่ยวนะครับรางวัลกองทุนลดให้ตำแหน่ง Silver Star รับไปครับ 10,000 บาทนะครับ Gold Star รับไปเลย 20,000 บาทแล้วก็แพลตินัมครับรับไป 30,000 บาทแล้วก็ Diamond Star รับไปครับ 50,000 บาทนะครับส่วนใครเป็น Crown Star รับไปเลยครับ 100,000 บาทนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะมีรายได้ 100,000 บาทนะครับเข้ามาเป็นเงินผ่อนรถต่างหากจากรายได้ปกติของเราซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอนครับอันนี้คือเป็น แผนธุรกิจของเรานะครับแล้วก็สามารถท่านพาท่านไปท่องเที่ยวนะครับปีหนึ่งสองทริปเลยนะครับทริปเล็ก1ครั้งทริปใหญ่1ครั้งครับและวันนี้ครับผมมีวิธีการง่ายๆเลยครับท่านสามารถที่จะสร้างรายได้ตรงนี้นะครับจาก เงินหลักพันครับวันนี้ท่านมีเงิน 3,200 ก็สามารถที่จะร่วมธุรกิจกับเราได้ละนะครับนั่นหมายความว่าท่านสมัครเข้ามาซึ่งสมัครฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าครับ2ขวด 3,200 เลยนะครับจากราคา 5,000 บาทครับท่านก็จะได้ส่วนลดตรงนี้เนาะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับท่านก็สามารถที่จะไปจัดจำหน่ายนะครับได้กำไรส่วนต่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับถ้าท่านไม่จำหน่ายก็กินก็ได้นะครับหรือว่าแบ่งกิน1ขวดขาย1ขวดก็ได้แล้วแต่นะครับกินก็มีสุขภาพดีใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นครับอย่าลืมโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกต่อชวนคนนั้นคนนี้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักครับอยากให้เขามีสุขภาพดีอยากให้เขามีรายได้ครับเชิญชวนเข้ามาครับร่วมธุรกิจกับเราหรือว่าใช้สินค้ากับตัวท่านนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อ มีคนที่ต้องการสุขภาพดีมีรายได้นะครับต้องการไปท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีหรือว่าต้องการที่จะมีรถใหม่ขับมีเยอะไหมครับในกลุ่มของท่านผมคิดว่ามีเยอะนะแน่นอนที่สุดนะครับแค่2คนครับที่เรา มีความพร้อมก่อนนะครับที่เขาสามารถซื้อ2ขวดนะครับคนละ2ขวดนะครับนั่นหมายความว่าเขา ต้องการมีสุขภาพดีเลยนะครับแล้วก็อยากสร้างรายได้เนี่ยเขาซื้อ2ขวดเข้ามา ราคาเดียวกับท่านครับก็คือราคาเท่าไหร่ครับ 3,200 บาทครับจาก 5,000 บาทครับตรงนี้บริษัทก็ถือว่าท่านได้แนะนำคนให้กับบริษัทบริษัทได้ขายสินค้าบริษัทก็มีโบนัสให้กับท่านครับกลับคืนไปแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเราก็ถ่ายทอดวิธีการให้เพื่อนของเราครับทำเหมือนกับเราครับ ทุกคนก็ไปดูแลอีก2คนทุกคนก็ไปบอกต่อครับอย่างน้อย2คนซื้อเข้ามาครับคนละ2ขวด2ขวด กฎการทวีคูณก็เริ่มทำงานแล้วครับจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก 1เป็น2จาก2เป็น4ครับจาก4เป็น8อย่างเงี้ยนะครับก็ จะเป็นการทวีคูณแบบนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นรายได้ของท่านก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าบริษัทได้ขายของมากขึ้นนะครับก็เกิดจากท่านแนะนำคนแรกนะครับก็เข้ามาเป็นการขยายเครือข่ายออกมานะครับแล้วชั้นที่4ก็ก่อเกิดขึ้นอีกนะครับเป็น16นะครับชั้นที่5ก็เป็น32ซึ่งเราไม่รู้จักแล้วนะครับเราไม่รู้จักครับและก็แต่รายได้ยังก่อเกิดอยู่ซึ่งวันนี้คำนวณมาอยู่ที่ 2,400 ครับแต่ท่านมีรายตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งแรกที่ท่านเข้ามาก็คือ2ขวดก็คือตำแหน่งอะไรครับ SD ใช่ไหมนะครับ SD หรือว่า Silver Director เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนะครับบริษัทก็ยัง มีรายได้สูงสุดของ SD อยู่ที่ต่อวันนะครับก็คือ 1,500 บาทครับถ้าท่านวันนี้คำนวณได้ 2,400 แต่ท่านเป็นตำแหน่ง SD ก็รับ 1,500 บวกกับ500 กว่าบาทจากค่าลิขสิทธิ์เป็น 2,000 กว่าบาทอันนี้คือรายได้ของท่านในชั้นนี้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับชั้นต่อไปครับชั้นที่6เนี่ยนะครับรายได้ก็มากขึ้นเป็น 4,000 กว่าบาทแล้วแต่ถ้าท่านยังเป็นตำแหน่งเดิมครับก็รับ 1,500 บวก 1,000 กว่าบาทเป็น 2,000 กว่าบาทเข้าไปนะครับแต่ถ้าอัปเกรดตัวเองให้เป็น Gold หรือว่าเป็นแพลตินัมหรือว่าเป็น Diamond ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับชั้นที่7ครับก็จะเป็นหมื่นกว่าบาทละแต่ถ้าท่านยังเป็นตำแหน่งเดิมก็รับไปครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี้อยู่ที่ว่าท่านจะได้จะอัปเกรดตัวเองหรือเปล่านะครับแต่ท่านที่8ครับผมแนะนำให้ท่านอัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่ง Diamond Director ครับซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดนะครับโดยการซื้อสินค้าในแพ็กเกจ Diamond ครับ12 ขวดก็ราคาอยู่ที่ 10,000 นะครับ 9,000 นะครับ200 บาทนั่นเองนะครับ 19,200 บาทนะครับ ได้สินค้าไป 12 ขวดนะครับได้สินค้าไป 12 ขวด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะถือว่าเป็นการลงทุนทำธุรกิจนะครับสินค้าของเรามีอายุถึง2ปีครับท่านจัดจำหน่าย2ปีหมดไหมครับหมดแน่นอนนะครับหรือว่าท่านกินก็เพียงแค่1ปีแค่นั้นเองครับกินหมดเลยนะครับเพราะว่าใช้เดือนละขวดเดือนละขวดสุขภาพดีแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับรายได้ก่อเกิดขึ้นละ 20,000 กว่าบาทครับแต่ถ้าเปรียบเทียบการลงทุนทำแฟรนไชส์อย่างอื่นก็ยังไม่ได้รายได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องขายสินค้าทุกวันทุกวันใช่ไหมต้องซื้อสินค้ามาในสต็อกต้องมีหน้าร้านนะครับแล้วก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะแยะมากมายครับแต่วันนี้ถ้าเกิดท่านลงทุนกับ Global One เพียงแค่ 19,200 บาทแค่นั้นเองท่านก็สามารถที่จะ รับรายได้ในตำแหน่ง Diamond Director เลยนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับในชั้นที่ 9 ครับท่านก็สามารถที่ขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงได้เพราะว่านะครับสายงานของท่านนะครับมีสายงานละ 5,000 คะแนนขึ้นไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบริษัทได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษครับปกติถ้าขึ้นตำแหน่ง Star นี่ต้องเท่าไหร่ครับ 10,000 กับ 10,000 ใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้คือแค่ 5,000 5,000 ก็สามารถขึ้นตำแหน่ง Star ได้ละนะครับท่านก็จะมีรายได้ในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงเข้ามาอีก 0.5% 10,000 บาทเป็นเงินผ่อนรถครับและรายได้จากค่าแนะนำที่ท่านเป็น Diamond นะครับแนะนำเพื่อนเข้ามาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า2คนแรกที่ท่าน แนะนำนะเขาก็ต้องอัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่ง Diamond เพื่อรับรายได้ 20,000 ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าวันนี้ท่านก็จะมีรายได้เข้ามาอีก 4,000 กว่าบาทนะครับรายได้สูงสุดต่อวันของท่านอยู่ที่ 18,000 บาทครับแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์อีก 12,000 รวมเป็น 30,000 กว่าบาทอันนี้คือเป็นรายได้ที่จะเข้ามานะครับในชั้นที่ 9 และแน่นอนที่สุดนะครับรายได้ที่คำนวณที่ให้เห็นเนี่ยนะครับท่านแนะนำเพียงแค่กี่คนครับแค่2คนเองนะครับแต่ถ้าท่านนะมีคนมากกว่านี้สามารถแนะนำได้มากกว่านี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยบริษัทมีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งครับถ้าท่านเป็นตำแหน่ง Gold ครับตำแหน่ง Gold ขึ้นไปเนี่ยแนะนำ Gold ครับแนะนำ Gold ก็คือมีคนละ4ขวดนะครับ4ขวด4ขวดเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าท่านมีโก6คนติดตัวครับท่านก็จะมีรายได้พิเศษอีก 3,000 บาทนั่นหมายความว่าได้รับรางวัลเงินสดเลยนะครับเป็นโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับถ้าไทยที่สามารถแนะนำโกนะครับ ที่มีคนละ4ขวด4ขวด4ขวดเข้ามาเนี่ยนะครับ6คนก็สามารถที่จะรับ 3,000 บาทต่างหากจากรายได้ของท่านซึ่งรายได้ของท่านก็ได้ปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้เนาะถ้าเป็นตำแหน่งโกก็มีรายได้เพิ่มมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าตรงนี้ผมคำนวณแค่2คนแล้วก็มีตำแหน่ง Silver ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นโก6คนเนี่ยนะครับก็ยิ่งมีรายได้เยอะแน่นอนนะครับและวันนี้ครับถ้าเกิดรายได้ทุกคนทุกคนเกิดทุกวันทุกวันทุกวันชั้นที่1คือ วันนี้ผม พูดแบบนี้นะครับท่าน อยากที่จะมีรายได้ก็สมัครเข้ามาเลยครับสมัครเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อน2คนก็สามารถที่จะสร้างรายได้เลยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ พูดคุยต่างๆไปแล้วก็แต่ละวันแต่ละวันก็คือ1ชั้น1ชั้น1ชั้นของเราก็รายได้ก็ก่อเกิดทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านละนะครับว่าท่านต้องการรายได้ไวขนาดไหนนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับอยู่ที่เราสามารถที่จะบริหารได้เรายิ่งขยันเรายิ่งมีรายได้เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็โปรโมชั่นท่องเที่ยวครับเราไปท่องเที่ยวเกาหลีกันนะครับเป็นเกาหลีใต้เนาะไม่ใช่เกาหลีเหนือนะครับหลังจากที่ไวรัสสงบลงครับปีหน้าครับเราสามารถไปท่องเที่ยวทำปีนี้เที่ยวปีหน้าครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นทำปีนี้เลยนะครับหลังจากที่ไวรัสสงบลงเราก็ไปท่องเที่ยวกันส่วนโปรโมชั่นใหญ่ครับเราก็ไปอังกฤษครับ ตรงนี้ก็ไปยุโรปเลยนะครับ7วันครับนะตรงนี้นะและรายได้อีกส่วนหนึ่งครับเป็นรายได้จาก การซื้อซ้ำครับซึ่งวันนี้นะครับถ้าท่านทำธุรกิจกับเรานะครับ หรือว่าต้องการใช้สินค้าซ้ำเนี่ยก็ต้องซื้อซ้ำเข้ามาครับอย่างน้อย2ขวดหรือว่า20คะแนนครับท่านก็จะมี รายได้อยู่ที่ 20% ครับ เป็นรายได้ส่วนตัวเลย 20% นะครับถ้ามี120คะแนนขึ้นไปครับเพิ่มเป็น 40% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านนะครับ ซื้อสินค้ามาสต็อกในรหัสของท่านก่อนนะครับท่านก็สามารถที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก 5% นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะมีนะครับ 10% ในส่วนของ Pick and Pay นะครับแล้วก็ถ้าท่านนะครับ สร้างเครือข่ายขยายเครือข่ายไปเนี่ยนะครับก็จะมี 5% ลึกลงไปอีก 5 ชั้นในการขยายเงินเครือข่ายของท่านวันถ้าท่านยิ่งแนะนำคนเยอะกลุ่ม 1 ชั้น 1 ชั้นที่1ถึง5เนี่ยของท่านก็จะมีเยอะก็จะทำให้ท่านมีรายได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้จากการทำธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นรายได้มาจากหลายทางมากเลยครับวันนี้นะครับถ้าท่านต้องการที่จะมีความฝันจริงๆนะครับ ธุรกิจของ Global One ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับท่านมีสุขภาพดีมีรายได้แล้วก็สินค้า ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสินค้าของเราคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับอันนี้นะแล้วก็ง่ายๆเลยครับวันนี้ถ้าเกิดต้องการความสำเร็จก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งจากตัวท่านเองนะครับสมัครเข้ามานะครับเลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการได้เลยนะครับขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ แพ็กเกจ Silver นะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็คือเริ่มที่แพ็กเกจ Gold เลยครับเพราะว่าท่านจะได้รับ โปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือถ้าเกิดแนะนำคน 6 คนท่านจะมี 3,000 บาทเข้ามาต่างหากจากรายได้ของท่านเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับแนะนำคนเลยนะครับอย่างน้อย 2 คนครับเข้ามาสู่ในองค์กรของท่านแล้วก็ถ้าเกิดมี 6 คนภายใน1เดือนเนี่ยก็จะรับไปเลยครับอีก 3,000 ถ้าเป็นตำแหน่งโกนะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้วิธีการต่างๆได้ผ่านระบบออนไลน์ครับแล้วก็หลังจากนั้นครับแน่นอนที่สุดนะครับระบบของเรานะครับก็จะ นำพาทุกท่านนะครับไปสู่ความสำเร็จได้วันนี้ครับผมชวินก็ถือว่าเป็นผู้นำทีม The Freedom ครับที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จ Together we go เราเติบโตไปพร้อมๆกันครับ ร่วมสานฝันของท่านให้เป็นจริงกับธุรกิจของ Global One นะครับวันนี้นะครับ สนใจสมัครยังไงก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่า ติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลยนะครับคนที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่านหรือว่าคนที่แนะนำให้ท่านรู้จักกับ Global One นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะร่วมธุรกิจกับเราได้นั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมต้องลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ